ที่ผมจะพูดวันนี้อยากให้ทุกคนใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วย สามีภรรยาท่านหนึ่งครับ ท่านได้ไปวัดบางจาก ไปทำบุญที่วัดบางจาก เสร็จแล้วเขาจะเอารถของเขาเนี่ยไปลอดที่ท้องของที่ทุกท่านได้เห็นกัน มีความบังเอิญก็คือว่ามีคนเห็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งในคันนั้น ซึ่งจริง ๆ แล้วเข้ามาแค่สองคน แล้วในจังหวะที่ลอดท้องช้างเนี่ยสามีภรรยาก็ได้กลิ่นอะไรที่มันไม่พึงประสงค์มาก คือรุนแรงมากก็คือกลิ่นเหมือนกลิ่นเน่าๆเนี่ยแหละครับ คนเก็บตั๋วก็บอกเฮ้ย ทำไมรถของคนเนี่ยเหม็นจังเลย มันเกิดอะไรขึ้นครับ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเกิดขึ้นจากอะไร ก็เลยลอดท้องช้างระหว่างที่ลอดท้องช้างเนี่ย รถก็ดับสนิทเลยนะ ไม่รู้ว่าดับมันเกิดขึ้นจากอะไร มันก็ดับสนิทไปเลย แล้วก็ทุกคนทั้งสองท่านก็ตกใจ แล้วก็คนเก็บตั๋วก็ตกใจว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นก็ช่วยพากันเข็น พอเข็นมาข้างหน้าพระเนี่ย ก็สามีภรรยาก็ยกมือไหว้หลวงปู่ทวดพระอินทร์ทรงช้างว่าขอบุญบารมีของท่านปกปักรักษา เชื่อไหมครับว่าขอประมาณ1 นาที รถคันนี้สตาร์ทติดแบบอย่างน่าอัศจรรย์ หลังจากนั้นสามีภรรยาคู่เนี้ยเขาก็เล่าให้ฟังว่า เออเขาไปซื้อรถมือสอง น่าจะมีอะไรบางอย่างที่อยู่ในรถแต่เราไม่เคยรู้มาก่อน พอไปลอดท้องช้าง พระอินทร์ทรงช้างแล้วก็หลวงปู่ทวด ไม่คิดว่ามันจะเจอกลับมาเจอ โอ้โห ทุกคนครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ ผมเล่าให้ฟังแล้วผมยังขนลุกเลยว่า